จะได้หร <T> ือไม่ครับผมไปดูกันเลยค่ะมาดิแดนออมมาเลย้สวัสดีค่ะลุ่มกับเบียร์แนนเดอร์แกงวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรหรอคะพี่เคทวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมตั้งขวดชิงตุ๊กตายักษ์ค่ะกติกานะคะเราก็จะแบ่งเป็นหญิงชายนะคะ2ทีมนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าใครจะได้ตุ๊กตากลับบ้านค่ะโอเคนะครับถ้าใครที่เทียร์ทีมชายนะครับก็รต่อเช้ามาครับแล้วก็ถ้าใครที่เทียร์ทีมหญิงนะครับแท ยอ่อหญิงมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเรานะคะจะให้ทีมหญิงนะคะเริ่มก่อนนะคะโดยที่พีเ่เป็นคนเริ่มก่อนนะเย้โอเคพร้อมแล้วนะคะเกมนี้อะนูไม่ค่อยเก่งนะคะจริงๆริงไม่ไม,ไม,ไมีไม่มีเก่งพี่นู้เ,เก่งก็ไปในหัวใจเลยค่ะไปเลยเ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นแล้วก็อ้างเลยแบบอย่างเงี้ยอานนี้กไปไงอหล่นคต่อไปนะคะเป็นตาพเคนะคะเซียนเสีเซียนคนนี้เสียนครับพี่เคทบอกว่าพี่เคทเก่งมากใช่ครับแลวถ้าพี่เคทตกก็เลยีเค้ย่ะาได้ค่พี่เคคอยทำได้นะคะ ร้อยไม่เอาไปได้อไมเลยพี่เกนพี่กหะคะใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เก

จับเลยจับเลยขึ้นระวังคนโรยหน้าโดนหน้าเรียบเลยโอเคครับเราก็เหลืออีกสองคูนะครับเราก็จะมาส่งตัวแทนนะครับทีมหญิงกับทีมชายนะครับใช่ใช่ไปเคทพี่เคต้องนั่งไม่ได้มาค่ะหนึ่งสองยกขึ้นมาหมายเลขสามจ้ะหมายเลขหกยกค่ะหมายเลขเจ็ดยกค่ะจริงเลยยืดแขนไปนะครับไปเนะครัด เอไมาค่ะไมเลื่อนมงหมเลขมาไเลื่อร้อกคนนี่ไมยเลื่สามยกเิอันนี้หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะหมยเลขนีไมเลขามเลขายื่นแทงยื่ไปย่เมื่อกี้นะคะไม่มีใครชนะเลยค่ะมันเยียงัเียงขมันยีงเนาะใช่ค่ะขนมันยียงแล้วมัน ใช่คะ่ะตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะคแล้วเพื่อนๆชอบเกมไหนที่แบบว่างานวัดหรือดีเมอร์หรือที่ไหนก็ได้นะคะ <c oughs> ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ <c oughs> บ๊ายบาย